โครงการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พระนิสิตปฏิบัติศาสนกิจสู่การสร้างสังคมสุขภาวะ เป็นโครงการที่ต่อยอดมาจากการศึกษาวิจัย ในเรื่องของการจัดทำหลักสูตรพระธรรมทายาท ซึ่ง เราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2557 ในครั้งนั้น เราคณะนักวิจัยได้ไปศึกษา หลักสูตรของวัดชลประทานรังสฤษฎิ์โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อปัญญานันทะ นั่นก็คือหลักสูตรพระธรรมทายาท ซึ่งตรงนั้นเองมีหลักสูตรที่น่าสนใจ ก็คือการแบ่ง สัดส่วนของ การศึกษา ของผู้ที่เข้ามารับการฝึกอบรมออกเป็น3ส่วนใหญ่ๆ ส่วนที่1ก็เป็นเรื่องของการฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนที่2ก็เป็นภาควิชาการ และส่วนที่3ก็เรียกว่าเป็นภาคปฏิบัติ คือลงไปสู่การฝึกปฏิบัติจริงในพื้นที่ จาก3ส่วนของหลักสูตรดังกล่าว เรา ได้ค้นพบว่าถ้าหากว่าเราจะทำหลักสูตรในลักษณะเดียวกัน นะให้เหมือนกับที่หลวงพ่อปัญญานันทะได้ท่านได้ทำมาเนี่ย แล้วก็ให้เหมาะสมกับยุคสมัยในปัจจุบัน เราก็คงจะต้องมีการปรับเปลี่ยน ตัวหลักสูตร นะช่วงเวลา เนื้อหาสาระ นะของหลักสูตรเนี่ยให้เหมาะสมกับ ยุคใหม่สมัยใหม่ โดย ในครั้งนั้นก็มีข้อเสนอในหลายหลักสูตรด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรพระนิสิต เพื่อสังคมจะเป็นหลักสูตรว่าด้วยสามเณรธรรมทายาทเป็นต้นนะครับ หลังจากที่เราได้มีหลักสูตรเกิดขึ้นแล้วเราก็นำหลักสูตรนั้นไปสู่การปฏิบัติจริงโดยการขอทุนสนับสนุนจากสสส.นะเพื่อดำเนินการในการฝึกอบรม นะที่ โดยใช้หลักสูตรดังกล่าวซึ่งก็จะมี2กลุ่มใหญ่ๆนะที่เราได้ดำเนินการก็คือกลุ่มที่1ก็คือนะกลุ่มพระนิสิตปฏิบัติศาสนกิจก็คือกลุ่มของพระที่สำเร็จการศึกษาภาคทฤษฎี4ปีในมหาวิทยาลัยที่จะต้องไปออกปฏิบัติศาสนกิจตาม ข้อบังคับของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับเป็นเวลา1ปีก่อนที่จะรับปริญญาและรวมไปถึงสามเณรนักเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศ นะครับให้เป็นผู้นำให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะ ทำงานเพื่อสังคมมีจิตอาสาอะไรประมาณทำนองนั้นนะครับ ซึ่งในการดำเนินงานในระยะที่2เนี่ย นะก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจที่เป็นผลของการทำงานในส่วนของสามเณรเนี่ยเราก็ได้สามเณรซึ่งเป็น หน่อเนื้อ นะของพระพุทธศาสนาที่มีความสามารถ นะมีความ เข้าอกเข้าใจ ในหลักการของการทำงานเพื่อสังคมมากยิ่งขึ้น มีสามเณรบางรูปนะที่เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ย แต่เดิมเนี่ยอาจจะมีแนวคิดในการเป็นศาสนทายาทแบบในทางภาคเหนือเราก็บอกว่าแบบเป็นครูบาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะแต่พอเขาได้ เข้ามาฝึกอบรมมาเรียนรู้ ในการทำงานเพื่อสังคมและได้ไปรู้ไปพบกับ พระนักพัฒนาที่เป็นอดีตเป็นพระธรรมทายาทและปฏิบัติงานอยู่ณเวลานี้เนี่ยนะก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะการ ความคิดในการที่จะทำงานเพื่อสังคมนะครับแล้วก็กลายมาเป็นกำลังสำคัญใน องค์กรนิสิตในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยด้วยนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นการฝึกอบรมพระ นิสิตปฏิบัติศาสนกิจนั้นเราก็ มุ่งเน้นที่จะให้ พระนิสิตของเราเนี่ยได้ มีความรู้ความสามารถมีทักษะในการที่จะเขียนโครงการ นะ พัฒนาโครงการโดยใช้ข้อมูลของชุมชนนะแล้วนำข้อมูลเหล่านั้นมาออกแบบโครงการ ลงมือปฏิบัติในชุมชน จนกระทั่งเห็นผลนะครับ เก็บรวบรวมข้อมูลทำเป็นลักษณะของงานวิจัยเล็กๆนะในชุมชน ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ เราเห็นว่า ถ้าหากว่าพระนิสิตปฏิบัติศาสนกิจของเราได้ทำงานบนฐานของโครงการเนี่ย นะ น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนเป็นอย่างมากซึ่งจากที่เราได้ทดลองดำเนินการในระยะที่2เราก็เห็นผลอย่างชัดเจน นะว่ามีพระนิสิตจำนวน ไม่น้อยเลยทีเดียวนะที่ลงไปทำงานในชุมชน ไป สร้างห้องสมุดในชุมชนไป เริ่มต้น สร้างโรงเรียนผู้สูงอายุไป ร่วมกับองค์กรภาคีต่างๆในการ บวชป่าปลูกป่าเป็นต้นนะฮะ การทำงานของเรานั้นในช่วงที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จมากเราได้พระนิสิตจำนวน มากกว่า500รูปนะที่เป็นฐานกำลังสำคัญ นะที่ผ่านการปฏิบัติศาสนกิจโดยมี โครงการนะ เป็นฐานของการทำงานนะไม่ใช่ทำงานแบบสเปะสปะทั่วไป มีหลักคิดหลักทฤษฎีมารองรับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น เรื่องที่สำคัญมากในการทำงานในระยะที่2ของเรา การดำเนินงาน ในระยะที่2ของเรา เราก็สามารถที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของพระนิสิตปฏิบัติศาสนกิจของเรา นะให้มีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้นนะครับ มีทักษะมากยิ่งขึ้น และก็รวมไปถึงว่าเราสามารถที่จะยกระดับ การปฏิบัติศาสนกิจซึ่งเป็นนโยบายหลักของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ย ให้มีความ ก้าวหน้าทันสมัย ตอบโจทย์ของคณะสงฆ์และสังคมมากยิ่งขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็จะมีปัญหาว่า เราเองก็ยังขาดกลไกในระดับพื้นที่ ในการที่จะทำหน้าที่หนุนเสริมพัฒนาและก็ติดตามการปฏิบัติศาสนกิจ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใน ระยะของการทำงานของเราเนี่ยเราก็พบว่า ส่วนใหญ่ก็จะมีการสั่งงานไปจากส่วนกลาง รวมไปถึงว่าในส่วนของพื้นที่เองเนี่ยเราก็พบว่า ยังขาด การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายต่างๆนะที่เขามีศักยภาพในการที่จะหนุนเสริมเรานะไม่ว่าจะเป็น ฝั่งของ รัฐนะที่เป็นรัฐในท้องถิ่นนะแล้วก็รวมไปถึงราชการในท้องถิ่นด้วยนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็เราก็จะทำงานกันโดยเฉพาะในหมู่พวกเรา นะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็เห็นว่าเราควรจะต้องแสวงหาความร่วมมือ จากองค์กรภาคีจากภายนอกให้มากยิ่งขึ้น จึงเป็นที่มาว่า เราขยับมาทำในระยะที่3นั่นก็คือโครงการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ พระนิสิตปฏิบัติศาสนกิจสู่การสร้างสังคมสุขภาวะซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2561 นะสิ้นสุดในปี 2563 ก็คือปีนี้ โครงการในระยะที่ 3 นี้มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือการพัฒนาตัวกลไก ในระดับพื้นที่ที่เราเรียกว่าเป็นคณะอนุกรรมการปฏิบัติศาสนกิจของวิทยาลัยของวิทยาเขต ซึ่งเน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายต่างๆในระดับพื้นที่ให้มากขึ้น ขยายภาคี ไปสู่รัฐบาลในระดับท้องถิ่นไปสู่ราชการในระดับท้องถิ่นที่จะเข้ามาช่วยเป็นคณะกรรมการ ในการที่จะช่วยกัน วางแผนยุทธศาสตร์ ในการพัฒนาในการติดตามหนุนเสริมและการประเมินผลการดำเนินงานของการปฏิบัติศาสนกิจของแต่ละพื้นที่ซึ่งแน่นอนว่าหากเรามียุทธศาสตร์ในระดับพื้นที่ ก็จะเห็นภาพของ การทำงานที่ สอดคล้องกับความต้องการ และก็เหมาะสมกับสภาพบริบทของสังคมในระดับพื้นที่นั้นๆ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะได้ช่วยกัน พัฒนาพระนิสิตของเรา และ ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าเราจะได้ ขยายผลการดำเนินงานของเราเนี่ย ให้เป็นที่รับรู้ของหน่วยงานองค์กรภาคีทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมในระดับพื้นที่มากยิ่งขึ้น